สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับแฟนเพลง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคนทุกท่านนะครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องไก่แดนเซอร์ลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ตอนนี้มอดจอดถึงที่พักของเราแล้วนะครับ ที่พักของเขาซื้อ
หุบเขาสวรรค์โฮมสเตย์ค่ะ
อย่างครับ อะไรนะครับ
หุบเขาสวรรค์โฮมสเตย์ค่ะ
ครับพี่น้อง หุบเขาสวรรค์โฮมสเตย์นะครับ พี่น้องนี่ป้ายนะครับ นี่ป้ายพี่น้องมาหอดจอดถึงแล้ว ผู้ใดอยากมาพักก็สามารถมาพักได้ด้วยครับพี่น้องเด้อนะครับ บรรยากาศสุดยอดมาก ยิ่งใหญ่อลังการบรรยากาศแบบโอ้โห มากเลยนะครับ พี่น้อง
ของแม่เหรอ
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะรีวิวนะครับ จะรีวิวให้ดูนะครับว่าบ้านเป็นยังไงที่พักเป็นยังไงนะครับ พี่น้องนี่ย่างเขามานี่ สวัสดีน้องต่อนะครับ สวัสดีครับ นี่ครับก็สิ ย่างเขามาก็จะเป็น ระเบ
ระเบียี
ยงพี่น้อง
ง แต่บรรยากาศดีมากเลยนะ
สวยงามมากเลยนะครับ นี่ส่วนน้อง
มีนกมีใจเออ
น้องเอฟกับน้อง
อยู่ห้องค่ะ
ผู้จัดการไฮดีก็จะอยู่ห้องนู้น
เฮ้ย
สวยมาก
มองปาตีเขาก็มองแล้วตอนนั้นนะ
ไม่มี
นั่นละมือแรกเขาจะ
ฝนตก
มือแรกเขาก็จะปาร์ตี้กันอยู่ตรงนี้ นี
อุ้ย่เราต้องแช่เครื่องดื่ม
หุบเขาสวรรค์โฮมสเตย์พี่น้อง
มีแต่ไม่มีอะไรค่ะแอร์ก็ไม่มี
สุดยอด
ฝากคุณแม่แชร์เหรอ
ก็คือเข้าเจ้าบริใส่เอดอก เพราะว่าอยู่นี่
เมือง
เบิ่งแต่ทำนี่ก็เย็นอยู่เด้
มันกับบโลกอา
แมน
มันเย็นมาก
นี่ครับ เดินเข้ามาก็จะเป็นห้องนอน โอ้ยเลือด
โอ้ยสะออดก่อนหินไหลผ่านพี่น้องโอ้
ยิ่งใหญ่อลังการพี่น้อง
ห้องไม่ได้หวือหวามาก
เกิดศาสตร์เดียวได้มาเนาะ
หิวใจ
ห้องไม่หวือหวามากแต่ว่าก็ต้องให้แกแหละต่อให้แต่ราคาไม่เท่าแต่ว่ามันกว่าจะทุลักทุเลกว่าจะขึ้นมากเลยนะครับ
มันแมน
เออ
เพิ่นมาสร้างในกระดอกกระเด้แท้
และนางบริการดีมาก
บริการดีเว้าดีพร้อมเนาะคุณป้าเนาะ
ก็เลย ไปรับจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนไปซื้อของข้างล่างให้อีก
แมน
แมน เจ้าอีหยังบอกเราเด้อ
น้อมไก่เลย
สุดยอดยิ่งใหญ่อลังการ สวยงามมาก พี่น้อง โอ้ยเบิ่ง
ลมลงนอนเลยกับว่าไดได้นี่เพราะโตเปียก
โอ้โห บรรยากาศ
สมซื้อฮุบเขาอยู่ดอก
เออ พี่จาก28เนี่ยถ่ายรูปเพื่อเอานี่
น่าดูคือกัน
โอ้ยนี่มาเทียเกิด
โอ้แสดงว่าเขาขี่รถผ่านอยู่
มาทั้งเทียนี่เขาต้องถ่ายรูปให้คุ้มค่าเนาะเนาะถ้าว่าบ่อีฟต้องแบบว่าพาพี่น้อง
ทำไมอ่ะ
เอา
เบิ่ง
ปั๊บเอาฟังหนึ่งฉันคือบ่มีมานอหย่างนั้นน่ะเคลียร์
ทุกสิ่งทุกอย่าง อืม ถ่ายไปนี่ ถ่ายไปนี่
ใช่แล้ว
ก่อนเคลียร์ฟังหันก่อน
เธอก็ต้องถอยไปเออ
อ๋อจะถ่ายรูปมันมืดมันย้อนแสง
เป็นอหย่างน่ะมัมมี่
เอาบ่
มันจะต้องมานั่งนี่
เตะ
มันก็ไปเห็นวิวป่ะ
อุ้ยฉันชอบ หลังหนักๆเลย
เออ
ไอ้ไก่
น่ะ
อุ้ยไอ้ไก่มันมืดแห้ง
เลิศแต่ไปย่างเขากินหมูกระทะมันหนาวแล้วก็สิฮีผม
เอ
ต้นโต
ใส่
อ
แห
ใส่
แต่ว่าเสียที่มันเป็นผ้าขาวอ่ะ
อุ้ยอีบีมึงไม่อยาเห็ด
มันคือผาขาว
พี่
มึงมันน่ากลัว
เออ ไม่ได้
มึงโคตรน่ากลัวเลย
เออ ทำไมไม่ถ่ายนะเมื่อกี้อะ
บัวฉันมาควบคิดสร้างสรรค์เราดีเพราะว่าอากาศหนาวยังคนมาเที่ยวไม่ได้มีผ้าห่มแหง
เอาไหมพี่เฮ็ดไหมพี่เฮ็ดไหม
จะได้ไป
เฮ็ดเมื่อกี้ไหมแล้วก็หันหน้าแล้วก็หันหน้ามาเมีย
อุ้ย
แล้วก็หันหน้ามาเมียเอาให้ไม่เห็นหน้าเจ้าของเมีย
มึงจะเห็นน้ำขึ้นแล้วกูโลกูหยาดเลยเนี่ย
หันหน้ามาเด้อเออ เออนี่แหละนี่แหละพี่
มึงมาหน่อยก็แก่แล้วลูก
สโนบีดผู้จัดการผู้มีตั้งแต่
จริงๆแล้วค่ามากน้ำจิ้มคืนนี้ของเรา
เฮ็ดให้หัว
นี่ เออนั่นมองนั่นละดีแฮง ดูดิ
โอ้ย
บ้านหลังนั้น
อยากอยู่จากเดือนหนึ่งดิ
โอ้ยจากห่วงแฮง
เห็นบ่หมอกเริ่มมาแล้วเห็นบ่พี่น้อง
เออเออนั่นเดี๋ยวเรามาหมอกกันจะ
นี่ หมอกเริ่มมาแล้วนี่
แต่ที่ขาดไปกินเสียงเซเว่น
นี่ เริ่มลอยมาเรื่อยๆละ โอ้บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง
คลิปนี้ต้องขอฝากไว้สำหรับนะครับ
อยากให้ทุกคนมา สัมผัสด้วยตัวของตัวเองด้วยสายตาของเจ้าของเองมีโอกาสมาเด้อพี่น้องเด้อคันมีโอกาสมาเลยครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะ
นี่มาพักที่นี่เลย
แม่นมาพักวงนี้เลย
อัดคลิปลง TikTok ก่อน
นะครับ
เรื่องเหรอ
เกิดศาสตร์เดียวพี่น้อง แกเสียว่าศาสนาบ่มีดอกมีศาสตร์เดียวนี่ละ
ไม่ได้เกิดเป็นหยัง เกิดเป็นหมูเห็บเป็นไก่
แต่จะเกิดเป็นหยังบ่เคยได้เกิดกันอีกก็เลย
ที่เหลือเกิดเป็นยุงก็ตบที่กระต่ายเลย
สุดยอดมากเลยราคาเท่าไหร่ก็นี่
1,500 บาท
1,500 บาทมีหมูกระทะชุดใหญ่ให้หนึ่งชุด
อ๋อกะซ้ำว่ารวมในกันแล้วแม่นบ่เนาะ
แมน
คุ้มอยู่เด้เนี่ย 1,500 ก็คุ้ม เพราะว่าคิดพ่อเพิ่นขึ้นมาสร้างมาเฮ็ดนี่แหม เพิ่นแบกของขึ้นมาแบกยาฆ่าแบกปูนแบกเสาขึ้นมานี่แหมแบกไม้ขึ้นมานี่แหม คือมันที่สุดของที่สุดเลยนี่แหม
มันต้องลงทุนเท่าไหร่อ่ะเอากึ่งของกึ่งมาขนาดนี้
เอ้ย คิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่ได้อยากให้พ่อแม่มาเที่ยวมาหยังนำดิ
ดี
เนาะ
เอาฉันลืมใส่เพลงทำเลย
สุดยอดเลยพี่น้อง
เอาเพลงอย่างดีวะ มันสอน
จะมาใส่ตอนนี้พันใดดิ สวยงามจริงๆนี่ พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวจำเพิ่มบอกก็ได้ดอก ถ่ายก่อน
มันเป็นธรรมดา สวยงาม
อุ้ยฝนตกแบบรีบแบบไปปล่อยบนหลังคา
ฝนตกรินเป็นฟอย ยังเกาะดอกกระเจียวว่าเกินว่าจะไหนกว่าพี่
และฝนตกห้อยเดือนสามคอย
อุ๊ยหนาว
ฝนตกลิ้นเป็นฝอย ลิ้นย้อยย้อยคอยเดือนสี่
เออ
และดอกกระเจียวเริ่มจูมจี คนปีลีขึ้นเบิ่งป่า
เนาะห้องพักมีแค่เราใช่ไหม
ใช่
ห้องอื่นไม่มีใช่ไหม
นี่
ละพิษ
<laughs> นี่สิพาไปเบิ่งมุงหนีมาครับพี่ ดาดฟ้าทั้งเครื่องเร็วๆมาดูมาดู
บ อตอนนี้ก็คือ
มาเบิ่งดาดฟ้าทั้งเครื่อง มาท่านยศ มาดูดาดฟ้าข้างบน คุณป้าบอกว่าขึ้นไปถ่ายรูปได้
เอาเหรอ
บอกแล้วคุณป้าบอกแล้ว เจ้าของก็ใจดีมากอันนี้สิเป็นห้องรวมห้องใหญ่เนาะ
เนี่ยมันมีแค่ไม่กี่ห้องเองนะ
โอ้ยตอนแรกกันก็ว่าแม่นนั่น ลูกชายสิได้มานำเราพี่น้องเนาะ ว่ามันน่ะสิได้มานำบัดทีนี้ก็เลยแบบว่าก็เลยอันพักเป็นแยกห้องไหมครับข้าสั่นก็สิเอาเป็นห้องใหญ่จังซี่เลย ข้าสั่นสิเอาห้องใหญ่เลยนี่ครับห้องนี้
เป็นของอาบน้ำข้างนอกอ่ะ
อู้ แฮงขึ้นมาแฮงงามพี่น้อง พู้นล่ะ ชมวิว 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 โอ้โห พี่น้องต้องมาเบิ่งด้วยสายตาครับ มันบ่แม่นธรรมดาเลย
สะพาน
ขึ้นไป ขึ้นไปชมเลย
แหม มันมาขอทางนี้บ่ อุ้ย ล็อก เจอล็อกอ่ะ
ไม่ ข้างในมันเข้าไปไม่ได้ไง เพราะว่ามัน เขาบ่ทันได้เซาเพิ่นเนาะ แต่ว่าข้างบนเนี่ย คุณป้าบอกว่าขึ้นมาได้ ขึ้นมาถ่ายรูปได้
มองนั้นแฮงเลิศนะ
อุ้ย สุดยอดมากเลย นี่
ข้างบนก็มี
พี่น้อง
ข้างบนมีหยังวะ เอาฮาร์ทบีทได้ใส่
บรรยากาศอะ สุดยอดมากเลย มาดิพี่น้อง ต้องมาเด้อ พวกเจ้าต้องมาเด้อ อย่าว่าบ่มาเด้อ มีโอกาสมาเด้อ มันสุดยอดอีหลี มันงามอีหลีครับพี่น้อง เกิดมาทั้งเทื่อนี่ สมกับเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า มาคักๆ อยู่ดอก มาชมเบิ่งบรรยากาศ จะว่าข่อยเซาหาบๆ เบิ่งพี่น้อง
หาบไป หาบตั้งแต่เฮาขึ้นนั่นแหละ
แม่น
ขึ้นอีจอพาไปเล่นนั่นน่ะ
สุดยอดมากเลย บรรยากาศสวยมาก พี่น้อง งามอีหลีเด้ อยากให้เบิ่งแล้วก็ถ่ายรูปให้นำแน่
เขาเอาเครื่องถ่ายให้
เออ ถ่าย
เหมือนกระเทยน้อยเลยอะ แต่ความเป็นจริงเก๊แก่
เอา แม่จะแรงเพื่อ
บรรยากาศดีสุดยอด อยากพี่น้องได้มาเนาะ
สีกล่องสีก็เป็นนี่ สีมันเป็นน้ำฟิล์มบ่
ไม่ได้
เป็นน้ำฟิล์ม
มันบ่
เสียงผู้จัดการ
สอง อุ้ย ต่อ หนึ่ง สอง
โอ้ย ต่อเสาทำ
ต้องขี่บ่พี่
มึงจะว่าฝนตกฟังผุนไหม
หนึ่ง สอง
สุดยอดมากพี่น้อง สุดยอดอีหลีเลย
เนี่ยว่าเป็นนั่ง
คือได้ยินเสียงผู้จัดการ คือนั่นขึ้นมาฮอดแท้ วิวพี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ หมู่ไก่ขี่มาแต่พุ้นเด้ผัว พู้น อ้อม อ้อม อ้อมมา ผู้จัดการขึ้นมาแล้วพี่น้อง เซาหาบๆ แล้ว
อยู่ผู้เดียวสิ แฟนเราไปใส่
อาบน้ำพักผ่อน
นั่งกันเจ้าบาท
ซุย 1,500
หลังใหญ่คนเดียว
หลังใหญ่เท่าไหร่ก็ต่อ หลังใหญ่เท่าไหร่ได้ถามแล้วบ่ 3,000 หลังใหญ่ 3,000 มันก็เหมือนกับเฮาเซาซองหลังใส่กันล่ะนะหลังละ 1,500 เอาหมากอีหยังฮื้อนั่นแม่ พูนแม่พูนแม่พูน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 
อันนี้บักลินจี
พูนแม่พูนแม่เบิ่งมือนี่แม่พี่
พูนแม่ไฟตอนนั้น
หมากไฟยังสิเป็นต้นจังซั่น หมากลำไยก็บ่แม่นหมากอีหยังบุนี่พี่น้องอยู่ไกลๆพุ่น
อันต้นบักอันลินจีนี่ของโปรดเลย
ใช่ใช่อันนี้ลิ้นจี่พี่ สุดยอดพี่น้องสุดยอด
เหลือไว้ให้หน่อยนึงอ่ะ
เออ เอาจังสั่นแล้วนะพี่น้องเนาะมาหอดจอดถึงที่พักเรียบร้อยแล้วรีวิวให้พี่น้องเบิ่งแล้วสวยงามยิ่งใหญ่อลังการเป็นตะยูเป็นตะเศร้าเป็นตะพักผ่อนหย่อนใจนะครับ มาเติมเต็มนะครับ เติมเต็มแล้วกะสิ เติมพลังเต็มเรียบร้อยแล้วก็จะกลับไปสู้งานต่อนะครับ พี่น้องก็สิกลับไปสู่งานต่อเนาะ วันนี้ก็ได้เต็มที่แล้วนะครับ เต็มที่แล้วก็สิกลับไปสู่งานต่อก็สิซ้อมอย่างเดียวครับเข้าสู่โหมดซ้อมอย่างเดียวนะครับ พี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อพอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ